Ulanzi วี แอล สี่สิบเก้า Pro กับ Ulanzi วี แอล สี่สิบเก้า RGB ธรรมดา ตัวไหนดีกว่ากัน มาดูกันครับ สวัสดีทุกคนผมดังครับ Ulanzi เขาออกตัว วี แอล สี่สิบเก้า ตัวใหม่ออกมาครับ มันคือตัวนี้ครับ เป็นไฟตัวเล็กติดหัวกล้อง ไว้ใช้พกพาออกไปเที่ยวด้านนอกได้ครับ ไอตัวนี้เป็นตัว วี แอล สี่สิบเก้า ตัวเก่าใช่ไหม แต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าตัวใหม่กับตัวเก่ามาต่างกันยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงในเรื่องของความแตกต่างเนี่ย ผมขอพูดในส่วนของ วี แอล สี่สิบเก้า ผมขอเรียกตัวนี้ว่าเป็นตัว Pro แล้วกันเนาะ ว่าตัว Pro นะครับมีความแตกต่างจากเดิมยังไงบ้างนะครับ เรามาดูสเปคมันกันก่อนดีกว่าครับ และเจ้านี่ก็คือไฟขนาดเล็กที่พัฒนามาจากเจ้าตัว วี แอล สี่สิบเก้า RGB ตัวเดิมนะครับ สามารถใช้เป็นไฟเสริมฉาก หรือว่าไฟเสริมสำหรับการทำวิดีโอได้ครับ ตัวนี้มันมีโหมด RGB นะครับ ปรับสีได้ สามร้อยหกสิบ สีเลยครับ สามารถปรับเควินเนี่ยได้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย เควินไปจนถึง เก้าพัน เควินครับ มีเอฟเฟกต์โหมด ยี่สิบ แบบครับ ซึ่งไอโหมดพวกนี้นะครับ ผมพูดไปหลายโหมดและในไฟที่ผมรีวิวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว สี่สิบเก้า ตัว หนึ่งร้อยสิบสอง หรือว่าตัว หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ มันจะเอฟเฟกต์คล้ายๆเดิมนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะหยิบพวกโหมดพวกนี้แหละมาลองจัดแสงแบบงานภาพยนตร์ให้ทุกคนได้ดูกันครับว่าแต่ละสถานการณ์เนี่ยมันเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างครับ ไปดูกันเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับผม ไฟตัวนี้นะครับ มีหน้าจอ แอล ซี ดี ที่ด้านหลังนะครับ แสดงค่าสถานะต่างๆ พร้อมกับปุ่มต่างๆ ที่มีมาให้นะครับ สี่ ปุ่มเลย มีบวก มีลบ มีเปลี่ยนโหมด แล้วก็มีขึ้นลงนะครับ ค่าความเที่ยงตรงของแสงเนี่ยอยู่ที่ ซี อาร์ ไอ เก้าสิบห้า บวกครับ body ด้านหลังของเขาเป็นแม่เหล็กนะ เอาไปแปะกับตัวเหล็กได้เลยครับ ข้อดีของ body แม่เหล็กแบบนี้นะครับ มันทำให้เราสามารถไปติดกับตรงที่เป็นเหล็กต่างๆนะ บางมุมที่ขาตั้งกล้องไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็สามารถแปะได้นะครับ เช่นแบบหลังตู้เย็นหรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้น้ำหนักเบานะครับ อยู่เพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบสี่ กรัมเท่านั้นเองครับ ใช้งานได้สูงสุดเนี่ยถึง เก้าสิบ นาทีเลยครับ และนี่ก็คือสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว วี แอล สี่สิบเก้า ตัว Pro ที่ออกมาใหม่นั่นเองครับ ซึ่งผมจะนำไฟเจ้า สอง ตัวนี้นะครับ ไปลองจัดแสงเป็นแบบแสงสีนะ เอาไว้รีวิวตัวของโมเดลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจัดแสงออกมาแล้วเป็นยังไงครับ ไปดูกัน
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองจัดแสงแบบ Three Point Lighting กัน โดยจัดสีเป็นแบบสีคู่ตรงข้ามนะครับ เป็นแดงกับเขียวนั่นเอง การตั้งค่ากล้องก็จะประมาณนี้แหละครับ โดยตำแหน่งไฟก็จะมีตรงนี้ครับ เป็น key light นะ ใช้ Ulanzi วี แอล สี่สิบเก้า Pro ยิงแบบ สี่สิบห้า องศาครับ ใส่ grid ด้วย ต่อมาเป็นไฟ backlight ครับ ตัวนี้ใช้ วี แอล หนึ่งหนึ่งเก้า ครับ เป็นไฟแบบแท่ง tube นะ ยิงเข้าตัวแบบที่ตรงนู้นครับ ส่วนตัวนี้เป็น Ulanzi วี แอล สี่สิบเก้า RGB ตัวเก่านะครับ ก็ยิงเป็นไฟ fill light สีเขียวครับ เข้าตัวแบบตัวนี้ครับ ตัวสุดท้ายนะครับเป็น Ulanzi วี แอล หนึ่งหนึ่งเก้า เหมือนกัน แต่ว่าผมยิงเป็นไฟสีขาวนะครับ ให้เติมที่ตัวหน้าแบบให้มันไม่สีจัดเกินไปครับ
เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆลองเปิดไฟไปทีละดวงนะครับ เพื่อดูว่าไฟแต่ละดวงเนี่ยมันทำอะไรได้นะครับ อย่างตัวแรกเลยเป็นไฟ key light อ่าไม่ใช่ไฟ key light เป็นไฟสีขาวที่ผมจะเอามาเติมหน้าตัวแบบนะครับ เมื่อเปิดแล้วก็จะให้ไฟแบบนี้นะ เป็นไฟเติมหน้าตัวแบบนะครับ ไม่ให้มันแดงไป เดี๋ยวขอปิดก่อน ส่วนต่อมาคือ key light นะครับ key light เนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ เป็น Ulanzi วี แอล สี่สิบเก้า ตัว Pro นะ ใส่ grid นะครับ นี่เล่นสีแดงก็จะให้สีแบบนี้นะครับ อันนี้คือไฟสีแดงของไฟ key light ต่อมาจะเป็นไฟ fill light ก็เป็น วี แอล สี่สิบเก้า เหมือนกัน แต่เป็นตัวเก่านะครับปึ๊บ นี่ มันก็จะให้สีเขียวที่ fill light แบบนี้ ต่อมาเป็นไฟ backlight นะครับ ที่จะเอามาทำตัวแบบให้ดูเด่นขึ้นมา ก็จะให้แสงแบบนี้ครับ เป็นไฟสีส้มนะที่ผมเลือกมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟทุกดวงนะครับ ว่าพอเปิดมาเสร็จแล้วเนี่ยให้สีที่เป็นยังไงนะครับ ไปดูกัน อันนี้เป็นไฟ backlight ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเติมไฟ key light เข้าไปครับปึ๊บ นี่ สีแดงขึ้นมานะ เดี๋ยวจะเติม fill light ที่เป็นสีคู่ตรงข้ามนะครับ ก็คือสีเขียว อ่า ตัวเงาตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วน key light ก็จะเป็นสีแดง ตรงนี้จะมี rim light ของไฟ backlight ข้างหลังนะครับ ทีนี้ผมรู้สึกว่าหน้ามันแดงไป อยากจะตัดสีขาวเข้ามาหน่อย ชึบ นี่ ไอไฟสีขาวตัวนี้มันแล้วแต่คนชอบนะ ถ้าเกิดทุกคนไม่เอานะครับ ก็ปิดก็ได้ ก็จะได้สีเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จัดไฟแบบ Three Point Lighting นะครับ ก็คือจะมี Key Light สีแดง Fill Light สีเขียว แล้วก็ Back Light ที่เป็นสีส้มนะครับ เปิดผมตรงนี้ ให้ตัวแบบเนี่ยเด่นออกมานะครับ อาจจะใช้แค่สามตัวนี้ก็ได้ ไอตัวหมุนผมมันฐานหมดแล้วอะ <laughs> ขอหมุนมือให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น fill แสงแบบนี้ฮะ อันนี้ผมถ่ายเป็น S Log สาม นะครับ ก็จะมีการเอามาดึงสีเกรดสีนิดหน่อย ส่วนไฟอีกตัวที่ผมอยากจะแนะนำจริงๆเลยเนี่ย ก็คือ <laughs> ไฟแท่งด้านหลัง วี แอล หนึ่งหนึ่งเก้า นั่นเองนะครับ ราคาสูงหน่อยแต่ว่าบอกเลยว่าคุณภาพดีมากครับ ใช้กับพวกตัวแบบเล็กๆ ถือว่าค่อนข้างทำออกมาได้ดีเลยครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการจัดไฟสินค้าเป็นการแบบแสดงแบบพวกโมเดล หรือว่าสินค้าอะไรเล็กๆนะ ถ้าใช้กับพวกแบบหรือคนอะไรเงี้ย ตัวเล็กเนี่ยไม่พอแน่นอนครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการจัดแสงโชว์โมเดลหรือว่าโชว์สินค้านะครับ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมีความรู้ในเรื่องของการจัดไฟก็สามารถไป adapt เป็นลูกเล่นอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ ซึ่งในตัวของ วี แอล สี่สิบเก้า RGB Pro ตัวนี้เขามีตัวของ grid ตัดแสงนะครับที่สามารถควบคุมทิศทางแสงได้ด้วย รวมถึงมีตัวของ softbox นะครับที่ทำให้แสงเนี่ยนุ่มมากยิ่งขึ้นนะ โดยเจ้าตัวเก่านะครับมันจะไม่มีอะไรมาให้เลย มันจะมีแต่ตัวแผ่น soft ด้านหน้าแบบนี้เนาะไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์เสริมให้มากกว่านะครับรวมถึงมีเจ้าตัวแผ่นแม่เหล็กตัวนี้นะครับที่ด้านหลังจะเป็นกาว สาม เอ็ม เราสามารถนำเจ้าตัวนี้ไปแปะที่ไหนก็ได้เลย ใช้งานเจ้าตัว Ulanzi วี แอล สี่สิบเก้า Pro ตัวนี้ได้เลยครับ นี่แปะแบบนี้ แล้วถ้าเกิดใครใช้ไม่เป็นนะครับ ก็ด้านในมีคู่มือให้นะครับ รวมถึงบอกโหมดต่างๆด้วยนะ ก็คือเราสามารถมาดูข้อมูลจากในโบชัวตัวนี้ได้ครับ ผมบอกไปใช่ไหมว่าเจ้าตัวนี้สามารถใช้เป็นไฟเสริมได้นะครับ ในสถานการณ์ที่เราไปถ่ายวิดีโอด้านนอกแล้วมันไม่มีแสงเลยนะครับ แบบเราไปถ่ายกลางป่ากลางเขาแล้วไม่มีแสงเลย เราอยากจะได้ไฟที่มันเติมหน้าเรานะครับ ความสว่างที่ได้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ในกรณีที่ไปถ่าย vlog ด้านนอกนะครับ แล้วสภาพแสงไม่พอนะครับ ไฟตัวนี้มันเอาอยู่ไหมเวลาเราใช้ไฟตัวนี้ในการเติมหน้านะครับ ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเอาอยู่นะ เนี่ยแสงที่ได้ก็จะค่อนข้างสว่างแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมถ่ายตั้งค่า เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเพิ่ม F นะ ส่วนใหญ่เพื่อนๆจะมีเลนส์ที่เป็นแบบ เอฟ สองจุดแปด กันเนาะ อันนี้ถ่าย ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ speed shutter ผมขอตั้งเป็นหนึ่งส่วนหกสิบ นะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบให้มันมี motion blur เยอะเกินไปนะครับ ประมาณนี้กำลังดีก็เลยตั้งเป็นค่านี้ครับ base ไอ เอส โอ ของ S-Log ก็อยู่ที่ แปดร้อย นะครับ ก็จะได้ค่าประมาณนี้ครับ นี่ในการใช้ถ่ายด้านนอกในที่ที่มืดมากๆเลยนะ อันนี้ผมเปิดไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เควินอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย ตัวกล้องก็ตั้งเควินอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย ครับ ก็จะให้แสงประมาณนี้ ค่อนข้างโอเคเลยนะเนี่ย กล้องมันหนักจริงๆ เพราะว่าใส่ตัวหน้าจอไปด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้ฮะ
สำหรับผมนะเจ้าตัวนี้สามารถเติมแสงได้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เวลาเพื่อนๆพกเลนไปเที่ยวกันเนี่ยก็มักจะพกเลนที่เป็น เอฟ สองจุดแปด ใช่ไหมอาจจะเป็นเลนซูม เอฟ สองจุดแปด อะไรเงี้ยตัวนี้สามารถเติมไฟที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระยะแบบประมาณนี้ถือว่าเติมไฟได้ค่อนข้างดีนะครับ เห็น detail ของรายละเอียดหน้าได้ค่อนข้างดีครับ ยิ่งเพื่อนๆมีเลนที่ F ต่ำกว่านี้อีกนะ เช่นแบบ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดสี่ อะไรอย่างนี้นะ ก็คือจะสว่างเลยนะ สามารถนำเจ้าตัวนี้ไปใช้ได้ในที่มืดครับเรามาดูความแตกต่างของทั้งสองตัวนี้กันดีกว่านะว่าเจ้าตัว สี่สิบเก้า เก่ากับ สี่สิบเก้า ตัวใหม่เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับในเรื่องของปุ่มทุกอย่างมีเหมือนกันหมดนะครับอาจจะแค่เปลี่ยนในเรื่องของรูปร่างหน้าตาออกไปเนาะส่วนแม่เหล็กด้านหลังนะครับมีมาให้เหมือนกันนะครับแบตเตอรี่เนี่ยต่างกันนะครับตัวเก่าจะอยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์ครับตัวใหม่จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับจ่ายกำลังไฟตัวใหม่เนี่ยจะจ่ายได้ ห้า วัตต์นะครับตัวเก่าสเปคเขาอยู่ที่ หก วัตต์นะนี่ครับด้วยความที่ body ด้านหลังเป็นแม่เหล็กนะ <laughs> มันติดกันเองเลยครับเนี่ย ติดกันเองเลย แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะที่ย้ายนะครับจากตอนแรกอยู่ด้านหลังตอนนี้มาอยู่ด้านข้างนะรูปทรงเปลี่ยนไปนะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับจากตัวเดิมที่เป็นโค้งๆหม่นๆนะและที่หายไปนะครับก็คือตัว cold shoe รอบตัวไฟนะครับหายไปอย่างเจ้าตัวนี้ก็จะมี cold shoe ให้ทั้งสามทิศเลยเราสามารถนำไฟมาต่อแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะสำหรับตัวเก่าแต่ถ้าเกิดเป็นตัวใหม่เนี่ยไม่สามารถทำแบบไฟที่เป็นไฟสปอตไลท์ได้แหละที่เอามาต่อ แบบนี้ให้มันเยอะๆอะไรเงี้ยได้นะครับตัวใหม่ไม่สามารถทำได้แล้วเขาแทนมาด้วยไอ้ปุ่มสี่เหลี่ยมตัวนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ปุ่มปุ่มตัวนี้มันคืออะไรไอ้สี่เหลี่ยมๆเนี่ยมันมีมันมีทั้งสามทิศเลยไม่แน่ใจนะมันคืออะไรแล้วก็ด้านล่างนะครับเขาเปลี่ยนเป็นเกลียวหนึ่งต่อสี่เนอะของเดิมเนี่ยจริงๆก็มีเกลียวหนึ่งต่อสี่นะครับแต่ว่ามันจะเป็นตัวที่ใส่ เข้ากับ cold shoe ให้เลยนะครับ แต่ว่าหักไปแล้วมันค่อนข้างจะหักง่ายนิดนึงนะสำหรับใครที่เผลอไปทำหล่นหนึ่งครั้ง หรือว่าอาจจะใส่ของเยอะๆนะครับ แล้วมันตีกันเนี่ยตึบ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 เนี่ยมันหักง่ายมากเนี่ยคือของผมหักไปแล้ว มันก็เลยทำให้ไฟตัวนี้ไม่สามารถใส่หนึ่งต่อสี่ก็ใส่ไม่ได้ จะเอาไปใส่ตัว cold shoe กล้องก็ไม่สามารถใส่ได้นะครับ ไฟตัวนี้ก็คือผมเอาไว้แปะพวกแม่เหล็กไอตัวเนี้ยข้อดีมันก็คือถ้าเกิดไม่ได้หักนะ มันก็จะใช้งานได้สะดวกเพราะว่ามันเป็นแบบ cold shoe แบบ built-in เลย แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยเราก็ต้องคอยหาอะแดปเตอร์มาเปลี่ยนมันเนอะข้อดีก็คือเราสามารถหาอะแดปเตอร์ที่มันแข็งแรงแข็งแรงมาใช้งานได้ครับ ส่วนในเรื่องสีหรือว่าเรื่องโหมดเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งคู่เลย เพียงแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยโหมดที่เขามีให้จะมีสูงถึง ยี่สิบ โหมดเลยนะที่เขาเคลมมานะครับ ในขณะที่ของเก่าเนี่ยจะมีแค่ สิบสาม โหมดเท่านั้นเอง และก็ขนาดหน้าไฟนะครับ ตัวเก่าจะเล็กกว่าตัวใหม่ และในเรื่องของราคาก็แน่นอนครับ ตัวใหม่ราคาดีกว่านะครับ เพราะว่าวัสดุของเขาจะดีกว่าตัวเก่า ตัวเก่าจะเป็นแบบค่อนข้างออกแนวพลาสติกครับ แต่ของใหม่เนี่ยคือเป็นคล้ายๆกับ material ที่เป็นคล้ายๆเหล็กปะอลูมิเนียมแล้วกัน อืม ค่อนข้างหนักนะครับ มี Type C ตรงนี้ให้เราสามารถนำไปชาร์จได้ครับสำหรับใครที่รอฟังความเห็นจากผมนะว่าแบบถ้าเลือกได้หนึ่งตัวเนี่ยจะเอาตัวไหนดี ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆดังนี้แล้วกันนะครับ อันดับแรกเลยก็ต้องดูที่งบประมาณก่อนนะ ถ้างบเยอะตัวนี้จบกว่าครับ ถ้างบน้อยตัวนี้ก็ไม่เลวนะ ในส่วนที่สองนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากได้คุณภาพแจ่มๆนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมเยอะๆ เช่นแบบพวกตัวตัว soft หรือว่าตัวกริชตัดแสง หรือว่าจะเป็นตัวแม่เหล็กเสริมอะไรเงี้ยไอ้เจ้าตัวใหม่เนี่ยมันของเล่นที่ให้มาค่อนข้างมีเยอะกว่านะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันแข็งแรงกว่า และเราก็สามารถหาอะแดปเตอร์อะไรมาใส่ได้นะครับ มันก็จะค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่เน้นงานจริงจังที่เริ่มจะรู้แล้วว่ากริชตัวนี้ทำอะไรได้ ตัว soft ตัวนี้ทำอะไรได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเลยก็จะแนะนำเป็นตัวเก่าดีกว่านะครับ เพราะด้วยความที่มันใช้ง่ายเนี่ยแหละ เล็กเบา แล้วก็มีไอตัวใส่ cold shoe ให้เลย ไอตัวใหม่ก็มีให้นะ แต่ผมรู้สึกว่าไอแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะใส่ยากนิดนึงนะครับ ในการใช้งานจริงๆ ที่จะเอามาใส่กับกล้องเนี่ยบางทีผมใส่ที่ตัวกล้องไปใช่ไหมหน้าไฟมันเลี้ยวบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ยถ้ามันไม่หักนะ คือมันจะเป็นไฟที่ผมพกบ่อยๆเลยแหละ คือผมชอบไฟที่มันมีตัวฐานเสริมมาให้เลยนะ เพราะว่าฐานมันจะตรงไม่ใช่อะไร พอฐานตรงนะครับ พอเสียบไฟปุ๊บมันก็จะตรงกับตัวหน้าเราพอดี หรือว่าตรงกับตัวกล้องพอดีอะไรอย่างเงี้ย ก็สรุปให้เลยแล้วกัน ผมเชียร์ตัวไหน เชียร์ตัวใหม่ครับ <laughs> ไปซื้อตัวใหม่กันเถอะ เพราะว่าตัวใหม่เนี่ยมันมันดีมันดีจริงๆ จากที่ลองใช้งานมาคือหลาย ๆ อย่างผมชอบตัวใหม่มากๆเลย ในขณะที่ตัวเก่าเนี่ยเรียกว่าเป็นไฟเสริมแล้วกัน ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นไฟเสริมนะครับ แล้วงบประมาณไม่เยอะเนี่ยก็ยังเชียร์ตัวเก่าอยู่ สามารถซื้อตัวเก่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดงบเยอะแล้วก็ต้องการ material ดีๆ ราคาไม่ใช่ประเด็นเนี่ยตัวใหม่เลยครับ จบกว่า และสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story หน่อยนะครับ เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าจะมารีวิวอะไรให้ดูกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้ะชู แน่ๆๆถ้าเกิดสงสัยตรงไหนนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะครับ พยายามไล่ตอบทุกคนแหละ ยิ่งใครถามคำถามดีๆนะครับ ผมก็จะหยิบมาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูเลยนะครับผม ไปแล้วเจอกัน บ๊ายบาย